รถตู้คอมมูเตอร์นะครับ อ่า คันนี้เข้ามาติดตั้งรีโมทสั่งสตาร์ทนะครับ พร้อมปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ สั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ นี่ครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับ ไฟจะกระพริบแสดงสถานะนะครับ ว่ารถได้ทำการสั่งสตาร์ทอยู่นะครับ สั่งสตาร์ทได้ สั่งดับได้นะครับ รถดับแล้วนะครับ เป็นระบบ PKE Auto Lock นะครับ เดินเข้าใกล้รถ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ไฟจะกระพริบสองครั้งนะครับ ถ้าเดินถอยห่างจากรถ รถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ไฟจะกระพริบหนึ่งครั้ง อของเดิมเป็นลูกกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ติดตั้งปุ่มพุชสตาร์ทตรงนี้ครับ ของอ่าตัวนี้มันมีรู support ปุ่มพุชสตาร์ทมาอยู่แล้วนะครับ การทำงานก็เหมือนปุ่มพุชสตาร์ททั่วไปนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับหนึ่งครั้ง รถก็จะสตาร์ทนะครับ ทุกอย่างก็ใช้ได้ปกตินะครับ คันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งพร้อมกับจอ Android Spec Top นะครับ กล้องรอบคันนะครับ แรมแปดเลยครับ ส่วนรีโมทสั่งสตาร์ทลูกค้าก็จะได้รีโมทแบบนี้นะครับ ตรงรุ่น Toyota เลยนะครับสองตัวนะครับ พร้อมปุ่ม Push Start นะครับ โอเค สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับผมครับ